สเต็ปต่อไปที่เราจะต้องบริหารจัดการ ในสวน หลังจากนี้ก็คือ เมื่อเราปล่อยให้ผึ้งเขาผสม เกสรจนดอกลำไยเราติดเป็นผลอ่อนแล้วเป็นผลอ่อนระยะแรกนะครับ หมายความว่าในหนึ่งช่อเราครับ มันจะมี ผลอ่อนติดอยู่หลายรุ่น รุ่นพี่พี่น้องดูรุ่นพี่นี่ครับอันนี้คือติดจากดอกแรก นะครับ แล้วก็มารุ่นที่สอง รุ่นที่สองคือตรงนี้ แล้วก็ยังมีรุ่นปลายดอกสุดท้าย คือตรงนี้เป็นน้องเล็กอีกเห็นไหมครับ ในช่อลำไยมันจึงมีลำไยอยู่ทั้งหมดสามขนาด สามรุ่น เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไปเช่นนี้ครับลำไยเราจะลูกไม่เสมอในช่อเดียวกัน มันจะมีทั้งลูกใหญ่ ลูกกลางแล้วก็ลูกเล็ก เขาจะโตไม่ทันกันเวลาเก็บเกี่ยวลูกใหญ่สุกแล้ว แต่ลูกเล็ก ยังพัฒนาเนื้อไม่ได้เต็มที่เลย ต้นไม้เวลาลูกใหญ่เขาสุกแล้วเขาจะผลิตฮอร์โมน เอทิลีนขึ้นมา เราจะเริ่มได้กลิ่นหอมลำไย เป็นกลิ่นคล้ายกำมะถัน นั่นแหละครับเป็นสัญญาณว่า ลำไยเราสุกแล้วเขาจะหยุดพัฒนาทุกอย่าง รุ่นพี่ พัฒนาสุดแล้วรุ่นน้อง ยังไม่ใหญ่เลยก็สุกแล้วเช่นกัน รุ่นน้องเล็กก็สุกแล้วเช่นกันทำให้เวลาเก็บลำไยอ่ะมันมีปัญหาว่าเราต้องไซส์เยอะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องทำต่อไปนี้สำคัญที่สุดคือการปรับโครงสร้าง ให้รุ่นน้อง โตทันรุ่นพี่นะครับ และยังมีอีกนัยสำคัญหนึ่งก็คือว่าถ้ารุ่นพี่เขาโตเร็วจนเกินไป เขาจะดึงพลังงาน จากใบไปเลี้ยงตัวเองจนหมด จนให้รุ่นน้องอ่ะไม่มีอาหารกินเขาก็เลยต้นลำไยเขาจะสลัดรุ่นน้องไปหมดเหลือแต่รุ่นพี่นะครับในระยะเนี้ยผมจะพูดถึงการทำให้ขั้วเหนียวด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นสเต็ปต่อไปคือการปรับโครงสร้างให้รุ่นน้องโตทันรุ่นพี่โตทันรุ่นพี่และ ก็จะต้องทำให้ขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสารเคมีปุ๋ยยากันว่าต้องฉีดอะไรบ้างครับ ครับ อันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของปุ๋ยและยาที่จะฉีดกันในวันนี้นะครับ ในการหลังจากที่เราทิ้งยาวไปนาน เพื่อที่จะให้ปล่อยให้ผึ้งเขาผสม เวลาผ่านไปประมาณสามสัปดาห์ ดอกบานและโรยหมดแล้วนะครับ เราจะต้องทำการล้างช่อดอกให้สะอาด และทำการปรับโครงสร้างไปในตัวเลยนะครับ ปรับโครงสร้างผมก็ได้พูดไปข้างต้นแล้วนะครับ อ่าคราวนี้ปุ๋ยยามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นอันดับอันดับไปนะครับ ตัวแรกก็เป็นปุ๋ยสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด โกแม็ก กิฟฟรีนนะครับ อ่า เป็นทำหน้าที่ปรับโครงสร้างให้รุ่นดอกลำไยในช่อรุ่นน้องโตทันรุ่นพี่ครับ ป้องกันการสลัด เพราะว่าถ้าเขาโตทันกันเขาจะดึงอาหารได้ใกล้เคียงกัน แล้วเวลาเก็บเกี่ยว ลูกเขาจะใกล้เคียงกัน ไม่มีการไซส์ออกนะครับ ขั้นตอนนี้ปุ๋ยตัวนี้สำคัญมากนะครับ พี่น้องอย่าละเลย ปรับโครงสร้างก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้แหละครับนะครับ ใช้ทั้งหมด หนึ่งกิโลครึ่งครับนะครับ ตัวนี้โกแม็ก สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ต่อไปเป็นแคลเซียมโบรอนครับ ของกิฟฟรีนโบโลแคลของเรา อ่า ตัวนี้เป็น อ่า แคลเซียมคีเลต อี ดี ที เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ร่วมกับปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงได้ เขาจะไม่ตีกันนะครับ ใช้แล้วปลอดภัยจะไม่ไปตกตะกอนรวมกันอยู่ก้นถังนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องเอาแคลเซียมที่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเขาเป็นอะไรมาใช้ มันจะเหมือนเราฉีดน้ำเปล่าไปครับ เพราะว่าเขาจะตกตะกอนอยู่ก้นถังแน่ๆ เป็นเกล็ดขาวๆนั่นแหละครับ ใช่ เวลาพี่น้องล้างถังพี่น้องจะเห็นว่ามันมีอยู่เต็มเลย นั่นแหละครับ ฉีดไปเราเหมือนฉีดแคลเซียมโบรอน แล้วใจเราคิดว่ามันฉีดต้นไม้ต้องได้กินแน่ๆ แต่จริงๆอ่ะเหมือนฉีดน้ำเปล่าไปแหละครับ ไม่ได้กินหรอก เพราะฉะนั้นแคลเซียมโบรอน ถ้าใช้คู่กับปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงๆ เช่น สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ต้องเป็น อี ดี ที เอ คีเลตเท่านั้นนะครับ ผมเน้นย้ำเลย เอาอะไรมาฉีดมั่วๆไม่ได้นะครับ อันนี้คือเน้นย้ำเลยนะครับ ต้องใช้คีเลตของกิฟฟรีนเราเป็นคีเลตแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำการทดลองให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่งว่ามันไม่มีการตกตะกอนใดๆเลย อ่าต่อไปเป็นเมกะซิงค์ครับ ตัวนี้ นะครับ สังกะสี เมกะซิงค์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นคีเลตเช่นกันครับ เพราะว่าแคลเซียมแล้วก็ซิงค์เนี่ยเขาจะเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ครับ เป็นธาตุที่เป็นโลหะหนักเพราะฉะนั้น การที่เขา เป็นโลหะหนักเขาจะไปตกตะกอนกับแร่ธาตุอื่นถ้าไม่มีคีเลตมากั้นเขาก็จะ เป็นตัวอื่นไปเลยที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่เซลล์พืชได้เซลล์ก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นโลหะหนักทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม อ่า อ่าซิงค์ทองแดงแมกนีเซียมอะไรพวกนี้ครับ มันจะเป็นธาตุที่ ไปจับกับตัวอื่นมันจะใช้ร่วมกับตัวอื่นไม่ได้ถ้าไม่เป็นชนิดคีเลตของกิฟฟารีนของเราเนี่ยครับมันเป็นคีเลตทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนแล้วจะใช้ร่วมกับ ปุ๋ย ไม่ได้ ปุ๋ยฟอสฟอรัสไม่ได้เพราะว่า มันจะไม่ทำปฏิกิริยากัน ซิงค์ก็ยังคงเป็นซิงค์แคลเซียมก็ยังเป็นแคลเซียม นะครับฉีดไปแล้วต้นไม้ได้กินแน่นอนไม่ตกตะกอนอยู่ที่ก้นถังครับ นะครับส่วนแมกกาซิงค์เนี่ยครับมันทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนออกซินเพราะฉะนั้น เพื่อเร่งการเจริญเติบโตที่ปลายยอดก็คือตอนนี้ก็เป็นลูกอ่อนลูกอ่อนก็จะพัฒนาเร็ว นะครับรวมทั้งให้พืชทนสภาวะอากาศที่สวิงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับ ตัวนี้ มันพิสูจน์ ให้พี่น้องเห็นแล้วครับเพราะว่าแปลงเนี่ยผมลาดมีนา มีนาไปบานเมษาปลายปลายแต่ปีเนี้ยฝนมาเมษาเป็นพายุฤดูร้อนด้วย ตอนผมดอกบานอ่ะมันชะช่อดอกผมซะจนแบบว่า ตกใจเลยอ่ะเพราะว่าปกติแล้วเราจะไม่เคย เจอแบบนี้ว่าหน้าร้อนมีฝนมาชะช่อลำไยของเรา นะครับแต่ปัญหานี้ก็แก้ไขด้วยสูตร ผสมเทียมไปแล้วนะครับพี่น้องย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้ก็เห็นผลงานแล้วนะครับว่ามันติดยิบจริงๆ อ่าแล้วก็ ช่วงนี้ครับ ตัวนี้ เป็นยาฆ่าแมลงละ ยาฆ่าแมลงตัวนี้เป็น บูโฟเฟซินครับ ผมจะให้พี่น้องฉีดตลอด อายุ การเลี้ยงลูกเลยนะครับฉีดยาวไปเลยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปยันไปถึงถึงก่อนเก็บเกี่ยวเลยครับเพราะมันเป็นยาคุมไข่ นะครับและยังเป็นยา ในกลุ่มที่หยุดการเจริญเติบโต ของ ตัวแม่ด้วย มันจะไม่ผลิตไคตินให้ทำให้ลอกคราบไม่ได้ตัวเนี้ยมันคุมไข่ไข่ก็ไม่ฟัก แมลงก็จะเป็นหมัน ฉีดยาวไปเลยครับถ้าพี่น้องมีทุนทรัพย์ก็ซื้อยกลังไปเลยนะครับ ซื้อยกลังไปเลยมันจะได้ถูกกว่า แล้วก็ ตัวนี้ ฟิโพนิลครับ ฟิโพนิล อ่า ให้ฉีดตัวนี้ เพราะเป็นหนึ่งเป็นยาเย็นเพราะตอนเนี้ยลำไยเขายังอ่อนยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครับถ้าเทียบกับคนก็คงจะเป็นเด็กแรกเกิด เพราะฉะนั้นอยากให้ใช้ยาเย็นไปก่อนฟิโพนิลเป็นยาเย็นครับ เอส ซี ใช้ได้ และที่สำคัญเขาเก่งเรื่องมด เรื่องเพลี้ยนะครับ มด มดมัน สำคัญยังไง มดมันสำคัญตรงที่ว่า มันจะคาบเพลี้ยขึ้นมาที่ช่อลำไยของเราถ้าเรากำจัดตัดวงจรของมดออกไปได้ เพลี้ยก็จะระบาดน้อยลงนะครับอีกทั้งตัวนี้ยังเก่งเรื่องการฆ่าเพลี้ยด้วยครับ อ่าตัวนี้นะครับฟิโฟนิลนะครับพี่น้อง แล้วก็สุดท้าย เป็นยาเชื้อราครับผมยังใช้ตัวเดิมอยู่ครับเตตาโคนาโซดูมาร์คครับ อ่าเพราะว่ายาลาเนี่ยพี่น้องไม่ต้องกังวลครับว่า มันจะดื้อยาไหมเพราะว่ายาลามันดื้อยาช้ากว่ายาแมลงครับ ฉีดสัก เดือนสองเดือนติดต่อกันได้ครับแต่ยาแมลงผมให้แค่เดือนเดียวก็ต้องเปลี่ยน อ่ากลุ่มยาละ ให้พี่น้องกดติดตามผมไว้ผมจะติดผมจะสลับกลุ่มยาให้นะครับว่าใช้อะไรใช้อะไรผมจะไม่ฉีดยามั่วนะครับผมจะฉีดยาสลับเป็นกลุ่มๆไปนะครับ แล้วมีโอกาสจะคุยกันเรื่องกลุ่มยาฆ่าแมลงว่ามีกลุ่มใดบ้างนะครับหลักๆมันจะมีอยู่สามกลุ่ม ออกฤทธิ์ในระบบประสาทยับยั้งการเจริญเติบโตแล้วก็ อ่าเป็นในส่วนของ อ่า คุมไข่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับช่วงนี้ครับ ฝนตก การชะล้างสูงใส่ยาจับใบไปด้วยครับ ถ้าพี่น้องท่านใด อาจจะฉีดยาที่มันหมิ่นเหม็นกับฝนมาชะภายหลัง ก็ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนก็จะมี อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น สูตร ดูดซึมไว นะครับ ใบแห้งภายในสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันคือแว็กฟรีนะครับ ยาจับใบ ตัวธรรมดาเอาไม่อยู่ต้องใช้แว็กฟรีครับ สำหรับวันนี้ ก็มีทริคดีๆเทคนิคดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่กดติดตามก็ ขอบคุณมากครับ เราจะก้าวไปด้วยกันก้าวไปให้ไกลก้าวไปกับกิฟฟารีนครับวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ